อยู่บ้านคนเดียวต้องไข่ขยี้พริก ลูกๆไปโรงเรียนหมด เหลือแม่คนเดียว มาไข่ขยี้พริก เผ็ดๆแซ่บๆ ไข่ขยี้พริกไปเลย ยังไง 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 เอาแบบฉ่ำๆอ่ะแม่ชอบฉ่ำๆยังไง ยังไง อย่างนี้ แม่ชอบแบบฉ่ำๆเลย ฉ่ำๆอร่อย ไข่ขยี้พริก ไข่ขยี้พริก แบบฉ่ำๆน้ำเยิ้มๆ สวัสดีค่ะ ย่าหลานโหนกระแสค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าหลานโหนกระแสด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ย่าตลอดมา ขอบคุณค่ะ มาค่ะ อันนี้ ต้นทุนชีวิตคนเราเกิดมาไม่เท่ากัน กินไอ้นี่กับย่า ไข่ขยี้พริก มาชิม มันแซ่บเหรอ อยู่คนเดียว <laughs> ลูกไปโรงเรียนหมด มาเด้อ มากินกับย่า กินนี่นะ พริกทั้งนั้นเลย ไส้กรอก กรอก ไส้กรอก เออ ใช่ ไส้กรอก ไส้กรอกซื้อมาลูกละ 5 บาท อร่อย อร่อย อร่อยมากค่ะ เจอยาก อร่อยมาก มีไข่ พริก โอ้ โอ้ย แมงวัน อย่าสิ อย่า <laughs> อาจารย์นี่ไข่ พริก พริก <laughs> อร่อย ย่าชอบแบบไข่เยิ้มๆ ไข่เยิ้มๆ อร่อย อร่อยอีกอย่าง ไข่พริก พริก อร่อยมาก ไข่เยิ้มๆมันไม่แห้งเกิน แห้งเกินจะเลี่ยนแบบนี้ไม่เลี่ยน กินไส้กรอก จิ้มซอส <laughs> ชอบไส้กรอกจิ้มซอส มันจะอร่อยกินเปล่าๆก็อร่อย แต่จิ้มซอสมันดอกเปรี้ยวๆ เราชอบกินไส้กรอกเปรี้ยวๆจิ้มซอส ฝนตกแต่เช้าเลยเนี่ย อากาศเลยครึ้มๆ เริ่มเผ็ด อืม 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 แมงวันก็จะแย่งข้าวย่ากินเนาะ <laughs> แย่งข้าวคนแก่กิน ท้อย่าก็ท้อ ท้อไปพัก ทำ เอาวิดีโอลง จนคนผู้ติดตาม1,000 กว่า ย่าก็กดไม่เป็น กด แบบรับ อะไรล่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ แต่ว่า กดสร้างรายได้ไม่ได้ไม่เป็น ย่าก็ท้อ ทำศูนย์เปล่าแล้วมั้งแต่ไม่เป็นไร ย่าชอบทำ <laughs> บอกตัวเอง ชอบทำแบบ ไม่รู้จะกดสร้างแบบไหน ทำอยาก ย่าอยากสร้างรายได้มาเลี้ยงหลานย่าไม่คิดอะไรหรอก ตัวเองกินนิดๆหน่อยๆก็อิ่ม หลาน4 คน ต้องเรียนหนังสือ ต้องเรียนหนังสือต้องโตขึ้นทุกวัน ย่าก็เลยลองมาทำดู ทำจนผู้ติดตาม1,000 กว่า แต่ย่าก็ ยังกดสร้างรายได้ไม่เป็นทำไม่เป็น ไปให้ร้านทำร้านก็บอกทำไม่เป็น ร้านซ่อมโทรศัพท์ เขาก็บอกเขาทำไม่เป็น ย่าก็เลย ตัน <laughs> เลย หวังว่าจะ ทำสร้างรายได้ขึ้นมาบ้าง อนาคตจะได้เลี้ยงหลาน แต่มันไม่ตันนะ ไม่รู้จะพูดคำไหนนะ <laughs> ช่างละร้านโทรศัพท์มือถือยังบอก ทำไม่เป็น เราป.6 <laughs> ย่าป.6 เนี่ยจะทำมันได้ไง ก็พยายามดูใน YouTube ว่าเขาทำกันแบบไหนแบบไหน พยายามลองกดดูว่ากดไม่เป็น อ๋อแต่ก็ทำไปก่อน คิดว่าเผื่อมีเราทำไปแล้วเผื่อมีคนใจดีเนาะ เขาทำเป็นมาทำให้เราอะไรเงี้ยคิดแบบนั้น เราก็จะสงสารเราบ้าง ทำให้เรา หลานเราจะได้มีเงินเลี้ยงหลาน ให้เขาได้กินให้เขาได้เรียนให้เขาได้กินอิ่มให้เขาได้เรียน ตัวเราเองอะไม่เท่าไหร่ แก่แล้วจะ60แล้ว กินก็ไม่เท่าไหร่ อยู่ไม่กี่ปีแล้ว กินก็น้อยลง พอพูดถึงแล้วมันก็ <laughs> จุกอก กินได้แค่นี้ <laughs> ยังไงถ้าย่าทำอะไรไม่ดีไม่สุภาพย่าขออภัยด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ย่าหลานโหนกระแสด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ย่าตลอดมาขอบคุณ